ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมา unboxing แล้วก็รีวิวนะครับผม อันนี้จะเป็นปืนยิงอินฟราเรดนะครับ วัดอุณหภูมินะครับผมของ BOSCH นะครับผมรุ่นนะครับรุ่นอ่า G I S ห้าร้อย นะครับ รุ่นนี้นะครับ G I S ห้าร้อย นะนะครับผมตัวนี้จะเป็น เอ่อ ปืนที่สำหรับวัดอุณหภูมิใช้ระบบอินฟราเรดนะครับผมก็ยังไงฝากกดติดตามนิดนึงครับจาก โฟร์ Story นะครับผมนะครับก็เดี๋ยวเรามา unboxing ดูนะครับ แล้วว่าว่าข้างในเนี้ยในชุดเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้คือผมยังไม่ได้แกะเลยนะครับ มาใหม่ๆเลยนะครับ ยังไม่ได้แกะอะไรเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการแกะแล้วก็เดี๋ยวลองแกะมาดูซิว่าข้างในอ่ะมันมีอะไรบ้างนะครับผม ครับก็เดี๋ยวแกะก่อนนะครับ อันนี้ของศูนย์เลยนะ ของแท้เลยนะครับ ซื้อมาประมาณราคาประมาณพันห้านะครับนะครับ มีใบรับประกันอะไรให้ด้วยนะครับ เนี่ย เป็นภาษาไทยเลยนะครับ นี่ข้างในก็จะมีเปิดมาก็จะมี ฐานให้สองก้อนนะครับ แล้วก็ มีกระเป๋าให้ด้วยนะครับ รุ่นนี้นะครับ มีกระเป๋าสวยทีเดียวนะครับ สวยเลยนะครับ แล้วก็ในกล่องก็มีคู่มือให้หนึ่งเล่มนะครับ มีคู่มือให้หนึ่งฉบับ นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นใบเหมือนกับว่าเป็น เอ่อเขาเรียกเป็นเครื่องมือวัดมันจะมีใบรับรองครับเนี่ยครับเหมือน certificate เขาอะครับว่าเครื่องมือนี้ได้ผ่านการวัดรับรองไว้แล้วนะครับเนี่ยครับ นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ภายในกล่องก็จะมีเท่านี้นะครับไม่แกะดูเหมือนกันครับ นี่อันนี้ก็คือเป็นครั้งแรกผมไม่เคยแกะนะครับ มาใหม่ ๆ เลยครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือเป็นรูปร่างหน้าตาของเขานะครับ นี่อย่างนี้นะครับ นี่ ตัวเพจข้างๆก็ เนี่ยครับก็คือเป็นผลิตเมื่อเดือนสามปีสองพันยี่สิบเนาะนะครับ รุ่น GIS ห้าร้อย นะครับ ก็คือตรงกันนะครับ เนี่ย มันก็จะมี serial number บอก ตรงนี้ครับ ก็คืออุปกรณ์ของเรานะครับ serial number ต้องตรงกันเนาะเนี่ยครับ นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ของแท้เลยนะครับ ประมาณนี้ ครับ อันนี้ก็มีคู่มือให้นะครับ ในส่วนของคู่มือก็มีภาษาไทยด้วยนะครับ เนี่ย มีภาษาไทยด้วยเนาะ นะครับ ก็เปิดดูกันได้นะครับว่าสเปคเป็นยังไงบ้างนะครับผมเนี่ยครับ ช่วงการทำงานอุณหภูมิเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็โอเคนะครับ ใช้ถ่านนะ เอ เอ สองก้อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็คือไดอะแกรมในการยิงแสงของเขานะครับผมนะครับ นี่ประมาณนี้ ระยะทางที่วัดก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ถึง อ่า หนึ่งจุดสองห้า เมตรจากพื้นผิวนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ ก็คือระยะทางประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับแล้วก็มีบอกปริมาณของแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ที่หน้าจอเนาะ ครับอันนี้ก็มีปรับอันนี้ได้ด้วยนะเอ่อความแรงของรังสีนะครับผมถ้าเราปรับเอ่อถ้าเราไปวัดวัตถุที่มีแสงสะท้อนน้อยเราต้องปรับความแรงเยอะๆนะครับเพื่อให้มันวัดได้เที่ยงตรงนะครับพวกคอนกรีตอิฐผนังหินทรายหินอ่อนนะครับพื้น พี วี ซี พลาสติกอะไรเงี้ยนะครับก็ใช้ก็ใช้การแผ่รังสีที่สูงหน่อยนะครับมันจะมีให้ปรับอยู่นะ อันนี้คือระดับกลางนะครับสัญลักษณ์ของเขาระดับกลางนะครับใช้กับพวกหินแกรนิตเหล็กหล่อทรายและพวกนี้หินทนไฟเครื่องยนต์แล้วก็ใช้แบบใช้ระดับกลางนะเพราะเครื่องยนต์นี่ก็เป็นโลหะนะครับเป็นอลูมิเนียมเหมือนกัน การแผ่รังสีต่ำสุดเนี่ยใช้กับพวกที่เป็น พื้นผิวที่มีลักษณะที่เป็นการสะท้อนได้ดีพวกเงาเงาที่มันเป็นสีเงาเงาอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็พวกก๊อกน้ำเงาเงา เคลือบ เครื่องเครื่องเคลือบดินเผาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเคลือบเงานะครับผมก็ใช้ที่มันแสงสะท้อนน้อยๆนะครับในการวัดนะครับเราต้องตั้งให้ถูกด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาทำการใส่ถ่านเข้าไปในตัวเครื่องนะครับผมวิธีการเปิดก็คืออยู่ด้านล่างนะครับตรงนี้ด้านล่างนะครับ เนี่ยครับด้านล่างตรงนี้นะครับ โอเคนะครับแล้วก็กดตรงนี้ออกมานะครับแล้วก็เอาถ่านใส่เข้าไปนะครับผมถ่านก็จะมีขั้วบวกขั้วบอกอยู่แล้วนะครับที่ตรงนี้ครับก็คือบวก นะครับกับลบนะครับบวกก็คือเอาหัวออกนะในนี้เอาบวกออกแบบนี้นะครับแล้วก็ลบก็คือเอาด้านบวกเข้าไปแล้วก็เอาลบออกมานะครับ เนี่ยเราก็กดเข้าไปแค่นี้เองนะครับแล้วก็เปิดเครื่องนะครับเปิดเครื่องก็คือกดปุ่มแดงนะครับทีนึงนะครับ นี่นะครับ โอเคเลยนะเนี่ยเนี่ยแล้วก็เลือกระดับความเข้มของแสงได้ใช้ง่ายนะครับ นี่นะครับตอนนี้อยู่ยี่สิบเจ็ดนะครับ เดี๋ยวเราส่องที่เดียวกันนะอันนี้คือตัวที่ประมาณสามร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเนี้ยส่องครับ อ่าอันนี้ได้สามสิบนะครับ นะครับ ได้สามสิบเนาะส่องที่เดียวกันอันนี้ยี่สิบเจ็ดเห็นไหมฮะแล้วก็ตัวนี้ นะครับจะเห็นได้ว่ามัน เอ่อค่าเนี่ยมันมีความต่างกันประมาณสามองศานะครับถือว่าเยอะนะครับผมขณะที่อุณหภูมิยังไม่เยอะเลยนะครับถ้าเราไปวัดจริงเนี่ยอย่างเช่นเราไปวัดขึ้นร้อยเนี่ยอาจจะอาจจะกลายเป็นร้อยห้าร้อยเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่อันนี้ก็คือไม่ถึงเนาะเนี่ยครับแล้วก็ไวกว่าด้วยกดทีก็มาเลยนะครับ เนี่ยครับกดทีนึงมาเลยอันนี้ผมกดแค่แบบอย่างนี้นะกดแตะกดแตะ เนี่ยครับกดแตะอย่างเงี้ยก็คืออุณหภูมิเปลี่ยนแล้วครับ เนี่ยครับอุณหภูมิเปลี่ยนเลยแต่ถ้าเกิดอันนี้ เนี่ยครับกดแตะช้ากว่ากันเยอะนะครับ นะครับ สามสิบจุดสาม นะครับ เดี๋ยวผมลองเอาโทรศัพท์ ลองเอาใช้โทรศัพท์ดูนะ เนี่ยครับ ชี้ไปอยู่ยี่สิบเก้านะ เนี่ยครับ เห็นไหมฮะ อันนี้ชี้เดียวกันนะอันนี้สามสิบสามนะฮะอันนี้สามสิบ จะเห็นได้ว่าค่ามันเพี้ยนกว่ากันเยอะนะครับ เนี่ยแต่ก่อนผมใช้อันนี้อยู่นะไอตัวเนี้ยนะครับแต่ว่าพอดีว่ามีโอกาสจะเปลี่ยนแล้วนี่มันเริ่มเออเออแล้วก็เลยลองซื้อของ BOSCH ดีกว่านะครับดีกันแพงกันนิดนึงครับ แต่ว่าดูดูการใช้งานมันต่างกันเยอะเลยครับ เนี่ยครับระยะหวังผลก็อย่างที่บอกก็คือประมาณสิบ สิบถึงสามสิบนะครับผมนะครับเซนติเมตรนะประมาณนี้ชี้ได้เลยนะครับเนี่ย ค่อนข้างจะดีนะครับไวเลยครับ นี่เทียบให้ดูเลยเนี่ยอันนี้ของจีนนะ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้เนี่ยครับแอทเทนเนี่ยผมซื้อมา เห็นขายอยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบ สามร้อยครับประมาณนี้นะครับ นี่อย่างนี้ นี่ครับประมาณนี้เลยนะครับ ลองดู มันต่างกันเยอะเลย เนี่ยครับเห็นไหม แล้วตอนนี้มันโฮค่าโฮค่าไว้ได้ด้วยนะก็คือค่าที่ ปัจจุบันนะครับเนี่ยมันจะอยู่ข้างล่างนะจะเห็นได้ว่ามันวิ่งไปวิ่งมานะครับ พอเราพอเรากดปล่อยไอ้ข้างบนเนี่ยคือมันจะจำค่าสูงสุดนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เนี่ยที่ชี้ที่เดียวกันเลย กดค้างเหมือนกันเลยครับแต่ดูอุณหภูมิครับสังเกตตัวของ BOSCH นะอุณหภูมิมันจะวิ่งอยู่ตลอดนะครับแต่ตัวซ้ายเนี่ยมันไม่วิ่งเลยนะครับ คือมันไม่ real time ครับเห็นไหมฮะ วิ่งขนาดที่ว่าเป็นหลักทศนิยมเลยครับนะครับพอเราปล่อยปุ๊บ เรากดอีกทีปุ๊บมันก็จะขึ้นค่าที่ max สุดขึ้นมาให้เราก็ดูง่ายใช้ง่ายครับถือว่าโอเคครับดีกว่าตัวนี้เยอะเลยนะครับก็ ตัวก็ไม่ใหญ่มากนะครับประมาณไล่ๆกัน นะครับก็ ลองดูครับพี่ๆท่านไหนที่กำลังจะหาตัว เอ่ออินฟราเรด วัดอุณหภูมิแบบนี้ครับเป็นเลเซอร์วัดอุณหภูมิแบบนี้ก็ลองดูรีวิวของผมเพื่อเป็นการตัดสินใจได้นะครับผมยังไงก็ฝากไว้สักนิดนึงนะครับเผื่อคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ครับพี่ๆท่านใดก็แล้วแต่ที่กำลังจะหาซื้อเครื่องวัดอุณหภูมินะครับรุ่นนะครับ BOSCH GIS ห้าร้อย ตัวนี้นะครับผมราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับแล้วก็การใช้งานก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ BOSCH นะครับก็ฝากกดติดตาม Channel Phone Story ไว้สักนิดนึงนะครับถ้าผมมี อะไรที่พูดผิดพลาดอะไรไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมนะครับอยากทำให้ดูนะครับเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆที่กำลังจะหาซื้อเจ้าตัวนี้อยู่นะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ